ดีนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะสวัสดียามเช้านะคะกับเอดเมย์นะคะก็เช้าวันนี้เอดเมย์ก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ รอชมบรรยากาศกันนะคะ ก็ เลาะไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆค่ะ
ติดนางติดแดงใส่หมดเลย
ก็ตรงนี้เอดเมย์อยู่หน้าอบตนะคะองค์การบริหารส่วนตำบลกระแชงนะคะเพื่อนๆค่ะ เมย์ก็จะเลาะนะคะมีเซเว่นด้วยนะคะ ตรงข้ามอบตเลย ก็จะเลาะพาเพื่อนๆนะคะ ไปหาชมธรรมชาติกันนะคะ ทุ่งนานะคะเพื่อนๆก็วันนี้เมย์จะลองเลาะไปดู คาเฟ่นะคะที่ สร้างอยู่นะคะ ก็ไม่ได้มานานแล้ว ก็อยากรู้ว่า ตอนนี้เขา ไปถึงไหนแล้วนะคะ สร้างไปถึงไหนแล้ว เผื่อ จะได้แบบ <laughs> มานั่งเลาะนะคะ เลาะชม บรรยากาศมั่งนะคะตรงนี้ก็ทำเป็นสวน แต่ยังไม่ได้ลงอะไรนะคะหรือว่าลงแล้วก็มีหน่อกล้วยลงไปบ้างแล้วนะคะเพื่อนๆชมธรรมชาติป่าดงตาลข้างทางนะคะ ก็ตอนนี้เขาก็พยายามจะทำที่รกร้างแบบ ให้เป็นพื้นที่ การเกษตรนะคะเพราะว่านี่นะคะ ยังไม่เสร็จนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าจะได้ เลี่ยงภาษีนะคะ <laughs> เพราะคนมีที่ดินว่างเปล่าเยอะๆก็จะเสียภาษี ยังไม่เสร็จรู้สึกว่าการก่อสร้างจะ ชะลอตัวไว้หรือเปล่าหรือว่าเขากำลังสร้างไปเรื่อยๆไม่รีบหรือเปล่า นี่นะคะ ก็ยังไม่เสร็จนะคะ คาเฟ่กาแฟ น่าจะเป็นคาเฟ่นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็บรรยากาศก็น่านั่งน่าเดินนะคะ ถ้าเสร็จเนาะ เมย์ก็เลยลองเลาะมาดูนะคะแล้วก็ จะถือโอกาส แวะที่วัดแถวนี้ด้วยนะคะ ก็น่าจะมีวัดอยู่หนึ่งวัดนะคะที่อยู่ใกล้เคียงบริเวณนี้นะคะเพื่อนๆแล้ว แวะวัดแล้วเมย์ก็จะรีบกลับบ้าน <laughs> ก็เลาะมา เรื่อยๆนะคะเพื่อนๆค่ะ มาชมบรรยากาศ มีวัดไหมเอ่ย ก็น่าจะมีนะคะ บริเวณใกล้เคียง บรรยากาศวิถีชีวิตชาวบ้านนะคะ สองข้างทาง นู่นนะคะ น่าจะมีเห็นหลายๆไวๆแม่ปั่นมาแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ไปแวะวัดกันนะคะ ไปชมบรรยากาศท่าน้ำกัน รถพุ่มพวง เห็นแล้วนะคะ เห็นวัดแล้วนะคะเพื่อนๆก็เข้าด้านหน้าดีกว่านะ แวะวัดนี้เลยใกล้ๆนะคะเพื่อน ว้าว ถึงแล้ว ไปขึ้นวัดไก่เตี้ยนะคะก็วัดไก่เตี้ยนี่แหละนะคะเพื่อนๆที่แอดเมย์ นิมนต์พระไป ทำบุญ100 วันให้คุณพ่อนะคะ ตอนคุณพ่อแอดเมย์เสียเมื่อปีนู้นนะ56นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ หลวงพ่อท่านยัง ให้ พระนะคะ เป็นหลวงพ่อเพชรนะคะหลวงพ่อเพชรองค์จำลองแบบหน้าตักน่าจะประมาณ โอ้ใหญ่อยู่นะคะเพื่อนๆ9 นิ้วได้เลยสวยงามมากอยู่บ้านเอ็ดเมย์ตอนเนี้ยเอ็ดเมย์ก็ไหว้อยู่นะคะ ขึ้นหิ้งไหว้อยู่นี่มีน้องควายด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ ว้าว บรรยากาศ ก็ดูน้องอยู่ห่างๆนะคะ เพราะว่าเข้าไปใกล้เดี๋ยวน้องจะตื่นเนาะ มีนกลงมาเล่น มีอยู่3 ตัวนะคะ ก็น้องควายที่4 ตัวเลยนะคะโอ้มีเพิ่มนะคะเพื่อนๆก็ อนุโมทนาสาธุบุญกับ คนที่ไถ่ชีวิตน้อง มาให้ อยู่กับพระกับในวัดนะคะเพื่อนๆค่ะ น้องก็จะปลอดภัยนะคะเมย์ก็ดีใจ แทนน้องด้วยนะคะ4 ตัวเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ว้าว ดึงกลับ ไปใกล้เดี๋ยวน้องก็จะตื่นนะคะเพื่อนๆค่ะก็ชม ดูน้องอยู่ห่างๆแบบ <laughs> เนาะ ไปค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็มาแล้วก็ไปกราบพระ ด้านหน้านะคะ เพราะว่าวัดแถวนี้นะคะ โบสถ์ถ้าไม่มีงานเขาก็จะไม่ค่อยเปิดนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าไม่ได้เป็นวัดเปิดแบบ ให้คนเข้าชมอะไรแบบทุกวันเนาะไม่เหมือนวัดทางที่เขาทำเป็นพุทธกิจนะคะ เขาก็จะมี ว้าว <laughs> โอ้โห นี่นะคะ วัดไก่เตี้ยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็โบสถ์เก่าแก่สวยงามนะคะ เจดีย์ทองด้วย แล้วก็มีองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ เพื่อนค่ะ เมย์ก็จะจอด จักรยานหลบ คน ไว้ตรงนี้นะคะ มีหอระฆัง เรือกำลังมาเลยนะคะเพื่อนค่ะเมย์จะทันไหมเนี่ย ทันเรือไหมคะ บรรยากาศ ดีมากเลยนะคะ มาแบบเร็วเลยนะคะเพื่อนค่ะ เรือ ดึงกลับมาแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะบรรยากาศ ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะคะเพื่อนๆค่ะสดชื่นสดชื่นเลย ก็ริมตลิ่งก็โหสวยงามนะคะ โอ้ เรือไปเร็วเลยนะคะเพื่อนๆ ชายฝั่งนะคะดูละลอกคลื่นสวยงามนะคะเพื่อนๆค่ะละลอกคลื่น ว้าวสดชื่นสดชื่นนะคะเพื่อนๆค่ะก็มาสดชื่นยามเช้าด้วยกันค่ะเมริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะคะหน้าวัด หน้าวัด <laughs> หน้าวัดไก่เตี้ยนะคะเพื่อนๆค่ะจำชื่อวัดไม่ได้ไปจนงงนะคะเพื่อนๆค่ะบางทีพูดซับวัดกันด้วยนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะก็มาเลาะชมบรรยากาศยามเช้าสดชื่นด้วยกันกับแอดเมย์นะคะ ที่วัดไก่เตี้ยนะคะแอดเมย์ก็ต้องขอจบคลิปลงคลิปนะคะพามารับชมบรรยากาศนะคะวัดไก่เตี้ยไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะติดตามรับชม เป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะเมย์กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะเพื่อนๆค่ะก็สำหรับคลิปเช้านี้นะคะ ที่ท่าน้ำวัดไก่เตี้ยเมย์ก็ต้อง ขอจบคลิปลงคลิปนะคะ ขอพามาเลาะชมบรรยากาศ ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ฝาก เป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะก็เสียงรบกวนนิดนึงเพราะว่าช่างกำลัง บูรณะซ่อมแซม วัดอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ <laughs> บรรยากาศสดชื่นนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ ยามเช้านี้ที่ท่าน้ำวัดไก่เตี้ยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็มี ก็จบคลิปไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ <laughs> เดินเพลินแล้วนะคะ Thank you so much my friend for you support my May channel and for you watching คลิปวิดีโอ my May channel. Thank you. Bye bye. Love love.